ค่ะคลิปนี้นะคะจะเป็นทิปทริคในเรื่องของการสร้าง Template ไว้ใช้งานบน CAD นะคะ ในส่วนของตัวโปรแกรม CAD เองนะคะ หรือว่า GstarCAD เองเนี่ยมันก็จะมี Template นะคะ ให้เราสามารถเลือกมาใช้งานได้เลยนะคะ วิธีการเลือกใช้งานใน Template ของตัว CAD นะคะ ตัว Template เองมันจะเป็นนามสกุล ดี ดับเบิลยู ที นะคะ ก็คือนามสกุลตัวนี้ เวลาที่เรา Open ไฟล์ขึ้นมานะคะ ให้เราเปลี่ยนนามสกุลนะคะ เป็น .dwt แล้วก็สามารถเลือก Template มาใช้งานได้เลยนะคะ ตรงนี้ Template ที่เขาไว้ใช้งานนะคะ ก็จะอยู่ในหน้า Layout เนาะ ในส่วนของหน้าโมเดลก็จะเป็นหน้ากระดาษเปล่าอย่างนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะ Copy นะคะ Template มาไว้ที่หน้า Drawing ก็สามารถคลิกครอบนะคะ Ctrl V Ctrl C มาวางได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เอามาไว้ใช้งานในหน้า Drawing นะคะ แต่ถ้าในกรณีนะคะที่เราต้องการสร้าง Template ของเราเองนะคะ ก็คือ Template ที่เรามีอยู่แล้วอ่ะ เซฟเอาไว้นะคะ แล้วเวลา Open ทุกครั้งเนี่ยให้เขามาเปิด Template ตัวนี้นะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยวิธีการทำก็ให้เรา save as นะคะ แล้วเปลี่ยนนามสกุลเป็น ดี ดับเบิลยู ที นะคะ จากนั้นนะคะให้เราพิมพ์นะคะ หรือว่าตั้งชื่อในส่วนของตัวหน้า Drawing นี้นะคะ อาจจะเป็นชื่อ Office ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราทำการเซฟ เมื่อเราเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราจะเปิดในส่วนของหน้า Drawing ใหม่นะคะ ก็ไปที่ Open เหมือนเดิม แล้วก็เลือก Template นะคะ จากนั้นก็ Open ได้เลยอ่ะเราก็จะได้ Template ที่เรามีการเซฟค้างเอาไว้นั่นเองนะคะ ตรงนี้เราก็เอากลับมาเขียนในไฟล์งานใหม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้าง Template นะคะ ไว้ใช้งานในหน้า Drawing ของเรานั่นเอง